ณ เกาะ Roosevelt ของเมืองนิวยอร์กนั้นเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยทิวทัศน์อันงดงาม แต่เชื่อไหมว่าบนเกาะแห่งนี้กลับมีความลับอันมืดดำซ่อนอยู่ ภายในซากปรักหักพังที่ถูกทิ้งร้างของโรงพยาบาล Renwick Smallpox Hospital ที่หากใครไม่เคยทราบมาก่อนว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นโรงพยาบาล จะต้องคิดว่ามันเป็นซากของปราสาทสักหลังที่เคยสวยงามเป็นอย่างแน่นอน Renwick Smallpox Hospital นั้น อดีตโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยความหรูหรา โรงพยาบาลขนาดเล็กเพียง หนึ่งร้อย เตียง ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก อย่างจงใจจากสภาพพื้นที่ของเกาะที่ทำหน้าที่คัดกรองจำนวนของผู้ป่วยที่จะเข้ามาใช้บริการให้น้อยลง แต่ท่ามกลางความหรูหราแทบทุกตารางนิ้วนั้น โรงพยาบาลแห่งนี้กลับมีอัตราการเสียชีวิตของการรักษามากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คน ในเวลาเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น สาเหตุที่ทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เนื่องมาจากข้อจำกัดในการรักษาโรคในยุคนั้นที่แพร่ระบาดอย่างรุนแรง จำเป็นต้องใช้การรักษาแบบประคับประคองของอาการ แต่สิ่งที่ทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ร่ำลือในเรื่องความสยดสยองมาจากวิธีการกำจัดศพของผู้เสียชีวิต ที่ใช้การนำศพมากองทับและรวมกันจุดไฟเผา จากนั้นนำซากร่างที่หลงเหลือโยนไปทิ้งในแม่น้ำทางตะวันออกของเกาะ จากประวัติในการกำจัดศพดังกล่าว ทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าแม้เหลือเพียงซากปรักหักพัง แต่โรงพยาบาลก็ยังคงเก็บพลังงานด้านลบของเหล่าคนที่เสียชีวิตไว้เป็นจำนวนมาก แม้ว่าพื้นที่ของโรงพยาบาลนั้น ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะทำการปิดกั้นไม่ให้เข้าถึง เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งความอยากรู้อยากเห็นของคนเป็นจำนวนมากที่แอบเข้าไปสำรวจซากอันน่าทึ่ง ทำให้มักมีรายงานปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติในบ่อยครั้ง เช่นเสียงแปลกๆในโรงพยาบาลที่ฟังดูคล้ายกับเสียงร้องของมนุษย์ที่ไม่สามารถหาต้นตอของการกำเนิดเสียงได้ รวมไปถึงแสงและเงาปริศนาที่เดินเพ่นพ่านไปท่ามกลางซากปรักหักพังในตอนกลางคืนนั่นเอง คนส่วนใหญ่เชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นคือวิญญาณของเหล่าคนป่วยในโรงพยาบาลที่ยังคงมีห่วงในโลกใบนี้ การเดินทางมาเยี่ยมชมโรงพยาบาลผีสิง Renwick Smallpox Hospital นั้น สามารถทำได้โดยโดยสาร สกายไลฟ์ รถรางหรือรถไฟใต้ดิน ที่สามารถเดินทางเท้าต่อไปได้ไม่ไกลนัก อย่างไรก็ตาม ซากปรักหักพังของโรงพยาบาลนั้นถูกปิดกั้นเอาไว้ไม่ให้เข้าถึง เพราะโครงสร้างที่ทรุดโทรมเป็นอย่างมากจนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ทำให้สามารถเยี่ยมชมซึมซับพลังงานสุดสยองนั้นผ่านทางหลังรั้วเหล็กเท่านั้นเอง